สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าพระคุณที่ไม่อาจตอบแทน พระคุณที่ไม่อาจตอบแทนเป็นยังไงครับ มาฟังกันนะครับ ฟิลิปปีบทที่2ข้อ5ถึง11กล่าวโดยภาพรวมว่าพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าสละสภาพของความเป็นพระเจ้ามารับสภาพเป็นมนุษย์นะครับโดยการถ่อมพระทัยของพระองค์เองมาตายที่ไม้กางเขนและพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ก็ยกพระองค์ขึ้นเหนือนามทั้งปวงเพื่อทุกลิ้นจะได้ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เป็นแบบอย่างการมอบถวายพระบุตรของพระองค์ให้แก่โลกนี้ แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าแม้พระบุตรคือพระเยซูนี่ก็มีพระลักษณะของการไม่เห็นแก่ตัวก็คือปรารถนาที่สละพระองค์เองออกไปเสมอ ดังนั้นอะไรล่ะคือ ที่พระบุตรพระเจ้านี้ได้เสียสละเมื่อพระองค์มาบนโลกนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือพระองค์สละพระองค์มาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราเห็นในพระธรรมยอห์นพระองค์พูดเสมอว่าสิ่งที่พระองค์พูดพระองค์ทำนั้นมาจากพระบิดาเป็นผู้ที่ดำริให้ทำและพระองค์ไม่เพียงหยุดแค่นั้นนะเราเห็นพระองค์ยังมาเป็นผู้รับใช้คนบาปหรือมนุษย์ด้วยซ้ำไปเราเห็นพระองค์ทรงรักษาคนเจ็บป่วยประทานอาหารแก่ผู้ที่หิวโหยและสอนทางแห่งความรอดให้กับคนมากมาย ความถ่อมใจของพระองค์ที่กระทำในการเป็นผู้รับใช้ไม่หยุดเพียงเท่านั้นพระองค์ก็ได้ประทานพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาโดยการถ่อมพระทัยของพระองค์เองไปจนถึงการมรณาที่ไม้กางเขนด้วยแบกรับพระพิโรธหรือ คำตัดสินอันชอบธรรมของพระบิดาต่อบาปของเรา แม้ว่าพระองค์บริสุทธิ์และปราศจากบาปพระองค์ก็ยังประทานพระองค์เองเพื่อจะถูกเฆี่ยนตีถูกทรมานถูกเหยียดหยามและประหารโดยคนบาป พระเยซูพระองค์นั้นทรงประทานพระองค์เองเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแก่เราในเวลานี้คนทั้งหลายที่ยอมรับและเชื่อในพระองค์เราสามารถได้รับการอภัยและได้กลับคืนดีกับพระเจ้าและได้รับความรอดจากโทษนิรันตกาลในบึงไฟนรกด้วยพระองค์ประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรารวมทั้งพระสัญญาของพระองค์ที่เราจะได้รับมรดกในแผ่นดินโลกนี้และในแผ่นดินสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกัน เราไม่สามารถจะจินตนาการด้วยความคิดของมนุษย์ได้ว่าการสละพระสิริของพระองค์จากฟ้าสวรรค์เพื่อมายังโลกนี้เป็นมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือเราควรขอบพระคุณพระเยซูและสำนึกถึงพระคุณพระเจ้าที่เราไม่สามารถตอบแทนได้หรือบรรยายด้วยได้ด้วยซ้ำไปขอให้เราได้สำนึกและขอบพระคุณพระเจ้าได้ทุกๆวันนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ